Follow your heart Doesn't matter how far 20 There is so much love to give น้องกูนยาวมากเลยะน้องกนยาวมากเปิดได้ไหมคะประกูได้ค่ะเปิดยังไงนะคะทำใหมสิจะเอาเนี่ยไปสแกนตรงสีแดมแล้วก็ขึ้นสีเขียวง่ายมากวิน้องพี่เขาเขียนนำเบอร์ไว้ให้พวกเราแล้วนะคะเอ่อของน้องหวาน251ไปซื้อหวยด้วยนะคะอุ๊ยมึงสีเจ้าอันนี้เลขอะไรนะ

ดีคขอดีก็นอันนี้นุ่มมากเลยค่ะตัวนี้นุ่มไหมคะนุ่มค่ะตัวนี้อะไไม่นุ่มค่ะเพื่อนด้วยค่ะได้ของสกกระปกมาตัวเองก็เองทำไมเขาจะบอกว่ามันแพงเ่ามันได้แค่นี้เอใช่ไหมแล้วขนมปัง อันนี้เดอะอีฟนะคะเดอะอีฟอุ้ยไม่คิดถึงนางอีฟนี่บ่อนางอีฟบ่อนางอีฟไปหาทำไมนะคะบ่อนี้มีมีตันหาทำไมคะ EQ สังแล้วมันเกี่ยวอะไรกับบ่อสุดท้ายบ่อนี้มันเป็นยังไง ดูท่านักสมาบุรุะมันตื้นมากเลยค่ะคุณพี่เอาน้ำตื้นไม่ดีหรอคะจะได้ไม่จมน้ํามันตื้นค่ะคือนั่งอย่างเนี้ยมันก็ไม่สุดแล้วค่ะคุณพี่ขามันก็เห็นนมอะไรเห็นไปหมดค่ะอ๋อเหรอคะเห็นนมเลยเหรอไหนขอดูนมหน่อยค่ะป้าจ๋าป้าชวนหน่อยป้าและป้าเป็นคอมเพนเนอร์ป้าจะชวนนมอันนี้มีมีนวดมีนวดด้วยเลิศอนๆค่ะพี่ก็อย่าไปหนักมาก เนี่ยมันมีนวดเช้าท้างไรขี้เขียวด้วยเด้อไม่เขียวเขียวบ้านหมธรรมชาติก็เขียวและคนก็เขียวด้วยค่ะอันนี้เราออกจากเดอะเวฟจะมุ่งหน้าไปที่ไหนไม่รู้รูหลังคืออะไรบ่อบ่อนี้พูดแดดหรือว่ามีน้ำเดื่อดไ้ใต้ด้วยนะะไม่ร้อนเลยเหรอมันก็ไม่เย็นแต่ว่ามันไม่ร้อนอ่ะป็นนต้อันนี้ก็สายน้ำธรรมดาหรือว่าอะไรคะเหรออันนี้บ่อชื่ออะไรต้องจำชื่อไว้เราจะได้รู้ว่ามันไม่เย็น เดอร์ล <The> หรอพี่ส้มอ,อันนี้เดอร์ฟอันนี้อันนี้ก็ไม่ร้อนอีกแล้วค่ะ นี้เดือบฟอนะคะเด๋ยวฟอเขาก็จะมีอะไรฟอฟออย่างเงี้ยล่ะค่ะอันนี้เขามาลงบ่อเย็นกันนะคะก็คือว่ายไปจปนถึงสุดบ่อน,นั้นให้บ่น <c oughs> ่ะอันนี้สถานการณ์ สถานการณ์ซอมมี่กลับมาจากบ่อเย็นมาลาธอทนกลับมาค่ะจะจะมีชีวิตถึงบ่อร้อนไหมรู้สึกไหมว่าเนื้อมเนื้อิบเนาะพันาน้ำเย็นแล้วมาลองน้ำร้อนอ่ะเหมือนเนื้อมันจะแตกอ่ะ อันนี้ห้องน้ำที่อยู่ในแถวที่แช่นะตอนนี้เรามีแต่เ,เราแบบว่าเป็นไพรเวทมากอันนี้สาวๆก็ถ่ายทุกคนมีตากล้องส่วนตัวมาค่ะไม่ต้องแอคมากนะคะเอาแอนสู้กันไปค่ะมีตากล้อง <laughs> ตากล้องอย่นี้แคมปิดแคหคะอันนี้แบบเรามีแตเ่เราเลยนะคะ <laughs> มีแตเ่เรา <laughs> n กมคะอันนี้กลับแล้วนะคะอะทำไมนะคะเราจะรีวิวว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยที่นี่โอเค just okay, just okay. อันนี้กลับแล้วนะคะ It's a beautiful day, my beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart.